เอาไปไหนลูกไปไหน
แม่เพื่อน
ไปป่าแล้วค่ะ
ก็เห็นยายอยู่
ยายเอาเข้าไปในบ้านมาบ่ทันยายอีหลานก็ตอบ ยายยายยายจ๋า ยายจ๋ายายจ๋าก่อน
ยายจ๋า
ฝนตกแล้วยายคิดถึงบ้านอยากไปอยู่บ้าน
ฮัลโหล
ฝนตกแล้วมันเย็นแล้วเราก็ไม่ได้ จ้า จ้า
แรงเลยว่าตกไหม
เพราะว่า ให้น้องจ้าด้วยนะ
จ้าก่อนจ้าก่อน
ไม่เอาอย่าไป เย่เย่
หนูต้องเอากล้องออกแล้วค่ะน้องสิกด
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ตุ้มตุ้ม นางเด้อ
ชื่อเด็กค่ะเด้อ เด้อหลังอุ้ยฟังเลยแท้
โอ๊ยหนูกลับว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
หรือว่าใส่มาแค่นี้เออ
คนนี้กำลังจะหัดทำ
โอ้เจ๊ข้าวเจ๊ลูกเจ๊ข้าวโอ้เจ๊ข้าว อะไร
เมลอนเมลอนหน่อย
เมลอนเหรอเมลอนเมลอนเมลอน
รีโมทแอร์ใช่ไหม ต้องเอาไว้ขึ้นข้างบนค่ะ รีโมทแอร์
เมลอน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 
มาหอมหมดเลยค่ะ
ป้าคนเราเป็นเจ็บขาดิ ฮะเอาจับมือเขาไปอยู่ขาเดี๋ยวบอก เพื่อน
ตึม
ตึมตึม
อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะเขกหัวกัน แมนจะไม่เห็นของแบบนี้ก็ได้ค่ะเก็บเลยค่ะไหนรอเอาไอ้เตยรอดู
คือตัวรอดเตย
โอ้ยเครื่องบินไปแล้ว ของที่มี
บ๊ายบาย
กันได้
บ๊ายบายอาจารย์บ๊ายบายหมดแล้วโบเบ้
เอามาลงมาเอามาลงมา
เอาเนี้ยนี่ จะเป็นเลี้ยงนี่
เอามาลงมา
เดี๋ยวเยี่ยวไป
เอาเดี๋ยวยายจะออกมาหาใหม่นะหนูนะอย่าเพิ่งกลับเด้อหนูปกติเนี้ยเอา ปึ้งปึ้งปึ้ง ไม่ได้ยุโดดเด้บอก
แม่เพิ่นถามว่าแต่งงานกันกับพ่อกับแม่บ่
ฮะ
แต่งงานกับพ่อกับแม่บ่
บอกค่ะ หนูจะกลับเลยเหรอ อืม ไม่
จึง
อะไรลูกอะไร อะไร
ยัง
จ้าเอกก่อน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ โอ้ ตียายทำไม
เอาอย่างไร
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตียายตีทำไมตีทำไมได้ยาย
พ่อเดี๋ยวพ่อก่อนพ่อ
กัดกัดเลย
พ่อจ๋า
no no no
แม่จ๋า
ตาคนนี้คือตายอ่ะตายไงเนาะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไหนไหนเออป้าป้า ป้าป้าจ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ป้าป้า
ไม่ได้ลูก ลำถึง
จ้า ป้าป้า ป้าป้าอยู่ไหนป้าป้าจ้า ป้าป้านอนลูกป้าป้านอน
จุ่ม จุ่ม
ไหน
จุ่ม
โอ้ยดูเรือ
ตีเฮียน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เจ็บขาโอ้ลูกเจ็บขา
จุ่มเอ้า
ไหนไหนไหน
จุ่มเอ้า
โอ้ยยังปักขาลูกไปตีเตย
ยังว่าอันตึมตึมดูดูหันนี่ล่ะ
โอ้ย
มันคือสิตึมเที่ยเดียวนึงคือสิมีแนวปักขาเดี๋ยวนี้
ที่ปากขาก็ติดกวาด
ไหนยายดูสิ
โอ้มันแมนติดละสุ
จุ่ม เออ
โอ้ยายเป่าให้นะ บรูบรูคนบ่หูมันเจ็บ
เจ็บขาใจ
ติดนะพี่น้อง
ตีเฮียน
เนี่ยแพมเพิร์ดก็เต็ม
อ่ะจุ่มก่อนจุ่มก่อน จุ่ม
อ่อนจ๋า
จุ่ม
ไออ่อนเอ้ย ไออ่อนเอ้ย
ฮะ จุ่ม
ไลออน
ไหน
เดี๋ยวใส่อีกแล้วไลออน
จ๋าลูกอะไรลูกไลออนเดี๋ยวลูกเรียกไลออนเร็ว
ออน
ไลออน
เฮ้ย
ไลออนจ๋า
คนนี้อยู่น้ำข่อยแต่ว่าเขานั่นเอา ทั้งสองคนก็ได้แล้วเอามาอยู่ เอา อะไรอะไรลูก
ไลออนจ๋า
เอา เอ๊ะไปหายายไปหายายหาป้า
หนูจะไปไหน
อะไร
เจ็บขาเหรอลูก ขามาดูสิมา
อันพาเนี่ยมันสำหรับปูโซฟาไว้นี่ สมมติว่ามันเป็นสิดึงมันขึ้นนี่ยามมื้อเช้าทำความสะอาดดึงมันขึ้นจังสิยามนั้นก็เอาไปซัก
ไปก่อน
ถ้ามันกะว่ามันดำมันเหม็นเอาไปซัก
ให้เธอ
เอาลงซักก็ได้นี่มื้อนี้เบิ่ง เนี่ย ลงซักเลย
มัน
ปอกหมอนมั้เนี่ย
สลีนี่วีกสีต่อยแหละ
ติดตรงไหนจ้าติดตรงไหนจ้า
ซักแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมันมื้อแลงเก่าออกมาใส่มาไว้คือเก่า อะไรลูกอะไรเดี๋ยวยายซักเดี๋ยว บ๊ายบาย พอแล้ว
ไม่ให้
หนึ่ง
ไม่ให้
สอง
ไม่ให้จ้ะ
สาม
ไม่ให้จ้ะ เอาไม่ให้จ้ะ
หนึ่ง
เอาไม่ให้จ้ะ
สอง
ไม่ให้จ้ะ
อันแนวดูดฝุ่นนั่นมันเห็นบ่เห็นแนวชาร์จมันบ่
เอาอะไรน้องชายที่ใส่วันที่ถามอยู่
แนวชาร์จมันอยู่รถนี่แหละ
มึงเสร็จผมไป ไม่ให้ ไม่ให้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
ไม่ว่า ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้
เอาอย่าจะพาขี่เครื่องบิน
ขอบคุณค่ะก่อนขอก่อน
เวลาอ่อนหอยสั้น
ไหนหวัดดีตาสิ
โอ้ ยจะบอกว่าหวัดดี
หวัดดีจ้าตา
ดีจ้ะ
ตาจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีตาอย่างหวัดดีตาแล้วลูกเด้อ ตาจ๋าน้องแฝดมาแล้วอันยิ้มคือบอกว่าตัวยิ้มเนาะยิ้มคนนอนวานนี่
เอาโตกับเบิ่งน้องดีดี โทรศัพท์เบิ่งน้อง
พาไปดูคุณตา พาไปดูคุณตาหน่อย
จ้า
ดูคุณตาหน่อย
ตาจ๋า
ดูคุณตาก่อน
อันนี้แม่อันนี้แม่ เอาลูกแม่เอา
ตา
ขี้ขี้เหม็นเหม็น
ตา
ตาจ๋า ออโต้เห็นบ่ออโต้เห็นบ่ออโต้เห็นน้องบ่ โต้เอ้ย
ตาเอาไหนหวัดดีก่อนหวัดดีตาก่อนลูกหวัดดีตาจ้าหวัดดีตาจ้า หวัดดียังลูก
สวัสดีจ้า
ยายบอกว่าจะใส่สระอีไร
สวัสดีจ้า
ไง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณตา ตา ตาจ๋า อันนี้แม่เอ็น แม่เอ็น แม่เอ็น อันนี้ของยาย ผ้ายายก็อยู่นี่ในตะกร้ายังไม่ได้พับเลย
ฟันฟัน
มัน เอาตุ๊กตาเลยลูกอ่ะ เอาตุ๊กตา เก็บเอาเก็บเอาอึ๊บเอ้ย เก็บเอานะ
อยากปลุกไหมเนาะเอ้ย
ได้ตัวหนึ่งไปเอาอีกตัวหนึ่งพี่ยายเดินเข้าไปไอ้เดิน ในห้องคุณไหมไอ้อยู่ในห้องคุณไหม คุณอ่ะ
อีตัวเดียวสิ
แม่นเจ้ามาตัวเดียวก็ได้ มีอะไรจะต้องมีสอง
สี
นั้นแย่งกันนั่นข้างบนนั่นเขาเลือกเอา นั่นน่ะ
ดีกว่า
เออ แน่ จัง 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 เอ้
ขอหน่อยค่ะ
ย
ขอหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้จ้าจี
มันจะเจือแล้ว
อาจารย์จีอาจารย์จี
ขอบคุณค่ะโอ้ยมีแต่คนให้เก่งจังเลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เอาตัวนี้ตัวนี้มัน
จิตใจจิตใจนะจิตใจนะ อะไรอีก
อ้าวชนเลยชน ย่า ย่า อาจิว อาจิว
มาลูกมา
แม่ที่แดง
อาจิว
จอย
อาจิว เชิญค่ะอาเชิญค่ะ
ชอบแบบนี้
อ่ะน้องจุ๊บกันเร็วจุ๊บกันมา อ่ะจุ๊บกันเร็วอ่ะจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน อาตาเหรอลูกตาจ๋าเหรอลูก
ตา ตาจ๋า ตาหาตา หาตา